อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอา เอฟ ซี แฟนคลับ สู้หูสุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะอันนี้อยู่ข้างบ้านแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องต้นชะอมต้นผักขา มันขึ้นสูงหลายแม่ครัวก็เลยตัดลงกำลังสิปงใหม่ค่ะพี่น้อง ใส่แกงหน่อไม้เนาะ ใส่แกงหน่อไม้แล้วก็ซื้อเห็ดมาใส่บัดนี้ เบิ่งค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินแกงหน่อไม้ มาหาแม่ครัวเด้อ เกี่ยวเขาหน้าแม่ครัวนั่นแหละสิแกงหน่อไม้ซุหมู่กิน <laughs> เอา ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอากาศรู้สึกว่าจะแดด เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะแดดมากเลยค่ะ อากาศร้อน แม่ครัวว่าสิเกี่ยวเขาจักสองสามมื้อนี่ล่ะพี่น้อง ว่าสิเกี่ยวเขาเพราะว่า เป็นข้าวเจ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้แม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขของไผ ตัวเลขแนวทางของ แม่พิษณุโลกสำหรับหลักร้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลักร้อยแม่นๆนี่ดอกไม้ต้นนี้แม่ครัวอยู่หน้าบ้านเนี่ยมันสูงหลายแม่ครัวก็เลยฟันลง ไว้แต่เก็บไปวัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเวลาแม่ครัวลงไปก็เก็บลงไปวัดให้ อาญาติโยมเพิ่น อ่ะแต่งขันหา เนาะ ให้เพิ่นแต่งขันหา อ่ะเปิดดวงกับปูเด้แม่ครัวก็ต้องทางเสียแม่ครัวลงไปเก็บไปเป็นถุงพุ่นละพี่น้อง มือละถุงละถุงแล้วก็มัดไทยคาท่ายกเพิ่นก็เก็บลงไปนำคือกัน มื้อนี้แม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขแนวทางของไผ แม่พิษณุโลกเห็นบ่หลักร้อยแม่นๆอันงวดที่แรกแม่ครัวลงไปเพิ่นว่ามันผิดเพิ่นเลยโทรมาบอก เพิ่นโทรมาบอกเพิ่นว่ามันหลายตัวนี่ล่ะแม่ครัว หลายตัวแต่ว่าแม่น อ่ะ เอฟ ซี ขอมาบัดนี้แม่นบ่ เอฟ ซี ขอมาแม่ครัวก็เลย ลงให้เพิ่นก็เข้าของเพิ่นอีหลีน่ะ เพิ่นว่าสองปียังไม่หลุดเด้อนี่เด้อหลักร้อยชุดหาตัวนี่พี่น้อง ผู้ใดมีหลักสิบหลักหน่วยเอาไปประกบได้เลยค่ะพี่น้องคันมีตัวตัดก็ตัดออกให้มันเหลือหน่อยลง แต่ว่าของเพิ่นนี่สองปียังบ่หลุดถือว่า เดินเป็นสูตรระยะยาวแต่ว่าหังหาตัวพี่น้องหาตัวคันเฮามีตัวตัดเออตัวนี้สูตรนี้เลขตัวนี้บ่หนามากสิ เฮาตัดออกได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาตัดออกได้ บานนี้ของเพิ่นเข่าเด้เพิ่นให้สองสามสี่เจ็ดเก้า เข่าที่เก้าผลออกเลขออกก็คือ หกเออผลออกอะเก้าหกสองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปแม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขของเพิ่นน้ำกัน เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขของเพิ่น รอบนี้แม่พิษณุโลก จะเด่นให้ตัวไหนสำหรับ หลักร้อยเนาะค่ะเพิ่นบ่เด่นให้ดอกแต่ว่าเพิ่นให้มาชุดเต็มเลยคือห้าตัวเพิ่นก็บ่ฮู้จักตัวเด่นคือกันแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดมานี่สองปีสองปียังไม่หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งตัวเลขแนวทางพร้อมกันกับของแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะนี่ค่ะคืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับหลักร้อย สองปียังไม่หลุดเนี่ยเนาะค่ะ สองสามสี่เจ็ดเก้า ผลออกมาเข้าตัวใดค่ะพี่น้อง เข้าเก้าหกสอง หลักร้อยแม่นแม่นอีหลีพี่น้องแม่นอีหลี เดี๋ยว งวดนี้แม่ครัวสิลงให้ ถ้าเขามีตัวตัดตัวหยังว่าเลขที่จะไม่มาน่ะเอาออกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัดออกได้เลยค่ะเพราะว่าแม่เพิ่นว่าเพิ่นตัดบ่เป็นเพิ่นบ่เคยเฮ็ดเลขตัดแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเลขมาได้อยู่เพิ่นว่า ก็สิคือกันกับแม่ครัวนี่ตัวเนาะ <laughs> อ่ะหนึ่ง พฤศจิกายน หกเจ็ด มื้อนี้แม่ครัวสิกินข้าวเช้ากับลาบบางเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดท่านได้กินข้าวเช้ามากินกับแม่ครัวเด้อ เดี๋ยวแล้วคลิปนี้แล้วแม่ครัวสิลาบบาง รู้สึกว่าตัวเลขแนวทางทั้งเซียนทั้งพิษณุโลกนี่สิมีแต่ผู้แม่นๆเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับเซียนพิษณุโลกกับแม่นคักหกหกสอง หลายตัวกะแม่น กะให้พิจารณาเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่า แม่เพิ่นกะเฮ็ดสูตรตัดบ่เป็นเนาะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดสูตรตัดเป็นหรือว่ามีตัวตัดออกกะตัดได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่าแม่น นี่สองปียังบ่หลุดได้สูตรนี่ งวดที่แล้ว ห้าตัวมาตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดนี้ได้ตัวใด อ้าว บ่แม่นได้ตัวเก่ากันบ่พี่น้อง หึ เบิ่งก่อนเด้อ สองสามสี่เจ็ดเก้า เก้าสองสามโอ้ เก้าสองสี่สามเจ็ดอ้าวโตเก้าโตเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามีลุ้นแล้วพี่น้องบ้านนี้มีลุ้นแล้ว มีลุ้นแล้วค่ะพี่น้องสิเป็นตัวใด ระหว่าง เจ็ดกับเก้า เฮ้ยคือมัก เจ็ดกับเก้าตัวใดน้อสิมาเป็นหลักร้อยบาทนี่พี่น้องเอา แคปหน้าจอค่ะพี่น้องแคปหน้าจอ แคปหน้าจอสำหรับหลักร้อยแม่นๆแม่พิษณุโลกอันนี้คืองวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกนะคะนี่คืองวดสองพี่น้องนี่คืองวดสองสองปียังไม่หลุดอ่า อ่ะ ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ หลักร้อยแม่นๆสองปียังไม่หลุดอ่ะพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดไลค์ไม่เสียตังค์กดแชร์ไม่เสียเงินเข้าฟรีดูฟรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวให้พี่น้องโชคดีกับหลักร้อยแม่นๆสวัสดีค่ะ